วันนี้เราจะมาทดสอบความแม่นยำของปืนอัดลมแรงดันสูงนะครับ เราจะยิงระยะใกล้ระยะประมาณ 5 เมตร เริ่มนะครับ ลูกแรกถูกโดนครับ ลูกที่สองก็โดนครับ ลูกที่สามแล้วนะ โดนครับ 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 เรียบร้อย มาดูกัน โดนครับ เรียบร้อย มาดูกัน ก็ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับ 5 เมตร โดนหมดทุกเม็ดเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไป บาย